สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กกี้จะมานำเสนอสติกเกอร์โซน อันนี้โซนข้างในนะคะ จะเป็นโซน Smile Wave ร้อยยี่สิบห้า X M Slash Swing แล้วก็ Yamaha Finn ฝั่งนี้ก็จะเป็น Dream Excel Dream หนึ่งสองห้านะคะ Dream Super Cub นะคะ เอาวันนี้ปุ๊กกี้จะมานำเสนอนำเสนอ M Slash ดีกว่า M Slash นะคะ จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ก็คือปี สองพันสิบหก ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะคะ สามารถติดด้วยกันได้ทั้ง สาม ตัวนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบตัวไหนค่ะ ตัวนี้ก็มีทั้งหมด สองพันสิบหก นะคะ ตัวแรกมีทั้งหมด สี่สีค่ะ สีดำ สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเขียวค่ะ สีเทาเขียว อันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด รุ่นสองนะคะ มีสี่สี อุ้ยสี่สี สีน้ำเงิน สีดำส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเทาเขียวค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ สองพันสิบแปด รุ่นสาม มีทั้งหมด สี่ห้าสี อันนี้สีน้ำเงินนะคะ อันนี้สีขาวดำ ขาวดำใช่ไหม ขาวดำ คล้ายกันมากเลย อันนี้สีเทาเขียว อันนี้สีดำส้ม แล้วก็อันนี้สีเทาดำนะคะ สนใจก็สั่งได้ที่ร้าน Poookie Sticker นะ มีจะส่งทุกวันค่ะ โอเค